เขาชอบคนหน้าตาดีครับ แต่ว่าอยากบอกว่าอย่าชอบคนที่หน้าตาดีนะครับ เพราะคนหน้าตาแบบนี้ก็มีหัวใจครับ
ลองคิดถึงดูสักครั้งถ้าพี่ยังไม่มีใคร ขอถามพี่หน่อยได้ไหมในใจมี
อุกพ่อตายบ่อายเอาแนวหลงมักเมียเขา มันอุกเอาในใจอี พี ลานางเอ้ย
คิดถึงใจ จะขาด สุดสวาดขาดใจ แค่ได้ยินเสียงในสายไกลตายก็หายทุกทีอยาก
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก เสียงคอ
อ้วนแล้วไงอะ ถ้าคนที่ใช่ อ้วนแค่ไหนเขาก็รัก
รักก็คือรัก มันไม่มีเหตุผล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โสดเด้อ บอกซื่อๆดอก เผื่อมีไผแอบมัก
ไอ้สัตว์มึงจะล็อกไม่ล็อก มึงจะเปิดไม่เปิด ไอ้เหี้ยกูหาแดกไม่ได้ไอ้สัตว์ ตามข่าวตาดำหมดเลยไอ้หน้าเหี้ย
นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มา
สิยอมเจ็บปวดรวดร้าวสิยอมให้เขาได้เจ้าเคียงคู่ อ้ายก็ฮู้โตดีว่าอ้ายบ่มีปัญญายอม
ที่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยา สายข้าวพี่ก็จะให้พร
เฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกากระโดดฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกสกาหรือว่าเรเก้เฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้า
ข่มเหงตีเมีย บ่อยากเป็นสู้ย้อนอ้ายก็ฮู้ว่าเจ้ามีผัว แต่ผัวสัวสัวนิสัยมันมัวกะดอกกะเดีย หึงบ่เข้าท่าเมียเหลียวเบิ่งมากะสิเตะเมีย คึดไปหัวใจระเหีย เขาว่าจังสี่นักเลงขี่มา ฟ้องศาลมันโลดเด้อฟ้องศาลเลยเจ้า กฎหมายบ้านเฮาตีเมียติดคุกทนายเขาว่า สิทธิมนุษยชนเจ้าอย่าไปทนผัวบ่เข้าท่า สิเป็นพยานแก้วตา เลิกเถิดนะ อีน้อง เลิกผัวมือใดบ่ต้องกลุ้มใจเด้อเจ้า ขันไผบ่เอาหน้าตาจังเจ้า
ไอ้สัตว์กูไม่ได้ติดโควิดกูติดผีไอ้เหี้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับท่านผู้นำประเทศไทย ที่ทำให้ประชากรทุกวันนี้สบาย การงานก็ไม่ต้องทำให้ทุกคนนั้นอยู่แต่บ้านกักตัวแต่อยู่บ้าน เพราะทุกวันนี้เป็นยุคสมัยของโควิด -19 ทำมาหากินก็ไม่ได้เงินก็ไม่มีใช้ ไม่รู้ว่าจะไปพึ่งพาอาศัยใคร ไม่มีใครรับผิดชอบวัคซีนก็ไม่ได้ฉีด วัคซีนก็ไม่ได้ฉีดไม่รู้ว่าเขาจะไปฉีดที่ไหน ไม่มีใครแก้ไม่มีใครให้คำตอบไม่มีใครให้คำปรึกษา ตอนนี้ต้องพึ่งพาอาศัยตัวเองนะครับ พี่น้องประชาชนฝากถึงพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ โอ้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้
นึกว่าเป็นโควิดที่แท้เป็นคนโสดพูดจ้ว รักแรกคือสบตารักต่อมาคือยิ้มให้รักสามคือหัวใจรักสุดท้ายคือ I love you พูดจ้วด
ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ แววตาฉันเหลือไปเห็นอะไรต่ออะไร ก็อยากกินไปหมดเลยแต่ฉันอ้วนแล้วเธอจะรัก